สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับชาว YouTube ครับผม วันนี้ไม่ได้ไปยิงปลาครับ นะว่าจะออกกลางคืนครับผมนะ เนี่ย ปืนคู่กายครับผม นะ เนี่ย ครับ ติดกล่อง red dot ครับผมนะ อันตัวนี้ก็คือ ใส่โทรศัพท์ครับผม นะ ที่จับกล่อง นะ กำลังมองหากล่อง GoPro ครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ใช้รุ่นไหนดีเนาะ ก็ยังที่ ราคาพอสูไว้นะพี่น้องเนาะ พอดีถามนาที่ รับชมนะ ช่องของผมเนาะผมก็กดติดตามให้เลยนะครับเนาะ นะ ก็ฝากช่องด้วยนะครับผมนะก็ติดตามให้ด้วยคือกันครับผมผมก็ กดติดตามให้นะให้กำลังใจกันนะครับผมน้อง เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องชาติชายพาลุยครับ นะ พอดี นายังไม่ได้ ก็ถามไปเนาะถามนาแกไปว่า ใช้กล่อง GoPro รุ่นไหนเนาะครับเนาะ พอดีผมกำลังมองหาอยู่ครับ ว่า จะใช้รุ่นไหนดีเนาะ ราคาพอย่อมเยานะครับพี่น้องนะ แพงเกินไปก็ สู้ไม่ไหวพี่น้องเนาะ ว่า YouTube เราก็ยังไม่ผ่านช่องผ่านเกณฑ์ครับเนาะทำไปเลยก่อนเดี๋ยว ถ้าผ่านช่องผ่านเกณฑ์มาได้นะ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับค่อยหากล่องดีๆราคาดีๆเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ จะออกไป หายิงปลากลางคืนนิดหน่อยครับไปกับพานัดเนาะหลาน วันนี้ไม่ได้ไปยิงปลากลางวันนะ นะ ปลากบปลาหนูปลาอะไรก็ยิงครับพี่น้องเนาะ นะเดี๋ยวเอาปืนไว้หลังรถก่อนเดี๋ยวจะมาทำบ่วงครับพี่น้องนะ เดี๋ยวมามัดมัดบ่วงครับ พี่น้อง บ่วงก็ทำไว้แต่นานนะพี่น้องตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเอ ไปรักกันนาเนาะขาดซาดเลยพี่น้อง บ่วง คันบ่วงเนาะ ขาดพี่น้อง นะ เอา เอาอันดีๆมันเนาะพี่น้อง แต่งบ่วงใหม่ครับ อันไหนมันดีแล้วก็นั่นเนาะ ว่าเรา นั่นไหมครับ จักผมจะทำผมดักบ่วงเนี่ยผม ไม่ค่อยหมานนะพี่น้อง นะแต่ก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าการเรื่องเรื่องเรื่องทำบ่วงทำอะไรนี่ ยังไม่ค่อย จบหลักสูตรไทยครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่า บางคนเขาทำบ่วงใหญ่บ่วงหน่อยเนาะ แต่สำหรับผมผมชอบ อย่างนี้ นี่ก็ถือว่าใหญ่พูดเนาะพี่น้อง ใหญ่ไหมพี่น้อง ใหญ่พูดนะพวก เดี๋ยว ทำไมนี่ก็ วันนี้ก็ดูร้านหน่อยนะครับผม ร้านหน่อยกำลังซนเลยครับ ช่วยยายเขาดูนะครับ ร้านหน่อย นี่ก็หน่อยปวดมากผมว่านี่ หน่อยไหมครับ บิดมากหลายก็ขาดพี่น้องลวด พอดีไปซื้อลวด จักมันเบื่ออะไรลูกพี่น้องนี่ ผมใส่แต่ตอนเกี่ยวเขานะ ไอ้ตอนทำนานะครับ มันไปครับ จึงหลวมๆหน่อย ไปหาใส่กลางคืนเลยพี่น้องเนาะเห็นทางก็ใส่เลยครับไม่ต้องไปหาอะไรมาไงครับแถวฝั่งคลองนะ ไม่ไปใส่ไหนครับ ไปคลองที่ผมยิงปลาเนี่ยเลย เนาะ คลองที่ยิงปลานิลครับ เมื่อวานนี้เห็นนานาเขาไปใส่อยู่ เนาะ จักเขาได้ไม่ได้เพราะว่า ผมจะไปลองใส่ดูครับเนี่ย ไปก็พันนัด ใส่ดาหายิงปลาผมนะ ทำไมเวลาชาติชายพาลุยพูดถึงตรงนี้นะเพราะว่าสายตามันไม่ค่อยดีครับผมผมต้องใส่แว่นเนาะ ทีนี้เลนเลนเลนตัวต่ำเนี่ยมันจะอยู่ทางใต้ครับเลนมองไกลเนาะ ไอ้เลนมองไกลเวลามองไกลๆก็ต้องเหงียนดูเนี่ยครับผมนะ มันก็เลยเสีย บุคลิกการ มองหน่อยหนึ่งเนาะ สายตาสายตาไม่ค่อยดีครับผม เมื่อวานก็ได้มา อย่างที่เห็นนะพี่น้องที่ลง YouTube ไปเนาะ ได้ปลาสองตัว พันได้ก็ได้สองตัวครับ ก็พอได้กับข้าวกับน้ำนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราก็ไม่ต้องไปซื้อกับเขาเขาทับแกงตลาดมันก็ มีแต่หมูมีแต่นั่นก็ ก็อยากกินแบบอาหารบ้านๆเหมือนเนาะครับเนาะเป็นปลาเป็นอะไรนะ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่มาติดตามนะครับรับรับชมนะ ช่องชายพาลุยครับผม นะ พี่นานาทั้งหลายครับผม ก็ ที่คอมเมนต์มานะครับ ขอขอบคุณครับผม บางทีก็ได้ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเนาะพี่น้องเนาะก็ ถ้ามีเวลาก็จะบางทีผมก็ไม่ได้ดูพี่น้อง ช่วงนี้บางทีถ้า ทำงานวิ่งดินจนเหนื่อยพี่น้องครับกลับมาจากวิ่งดินกันเหนื่อยแล้วจะดูหลานดูอะไรกัน โทรศัพท์บางทีก็ไม่ได้ได้ดูเลยผม นะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะที่ยังไม่ทันได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะ บ่วง ไม่รู้จะบ่วงใหญ่หรือหน่อย ใหญ่ไหมครับ ไม่ใหญ่ ค่อยตีจะขาดกับบ่วงก็ ลวดมันหน่อยปวดเนาะ ไม่ค่อยดีขาด หลอดเซาะ บางทีก็หน่อยพอดีเนาะ บอกเนาะ หมุนหมักเหนียนไร้ก็ไม่ได้พี่น้องขาด เนี่ย ถ้าหมุน หลายๆรอบ ขาดเลยครับ คายจะหมดพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยว ยังไงไม้ทองคำก็จะถ่ายดูทีนึงเนาะตอนนี้ขออนุญาต ทำบ่วงเรียบร้อยก่อนเนาะโอเคครับสวัสดีครับ